ตั้งแต่เป็นสาวจำได้หาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนละฝันที่หน้าตกฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวทุ่งนา พาไปนั่งจูจี แล้วพา ไปเที่ยวชมสวนและเก็บดอกลำดวนส่งให้ไปสิ เสียผู้ตักลายคนละเสียบเสียบ ตั้งกลางลำพี ตกใจตื่นมาสิ แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่ายิงกระซิบกระซิบน่ารักน่าดี เขียนว่าอ่อนอ้อซอ คำสนองมากมี ฝันว่าคิดอยู่ว่างๆถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี พอคิดนะก็หยุดลงปากอัก เขาจับเขาจี ตกใจตื่นมาสิ แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่ายิงกระซิบกระซิบน่ารักน่าดี เขียนว่าอ่อนอ้อซอ คำสนองมากมีฝันว่าคิดอยู่ว่าว่าถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี พอคิดนะก็หยุดลงปากอามุก เขาจับเขาจี ตกใจตื่นมาสิ แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณรางวัลน้ำใจนะคะแล้วก็วันนี้นะคะดีใจมากๆเลยนะคะขอบพระคุณพี่ตรีชัยนรงค์นะคะที่มาให้กำลังใจหน้าเวทีนะคะมอบดอกไม้สวยๆให้น้องแอมนะคะขอบพระคุณพี่ตรีมากๆเลยนะคะพี่ตรีชัยนรงค์แกรมมี่โกลด์นะคะโอ้ยพี่น้องคะมีมีกำลังใจเหรอค่ะตอนนี้เนาะก็อยากอายอยู่ด้วยค่ะเขินพี่ตรีมากเลยนะคะร้องเพลงก็ไม่ออกแล้วตอนนี้ค่ะสั่นอีพีแล้วแบบนี้เลยค่ะ ดีใจมากๆเลยนะคะพี่ตรีก็เป็นอีกหนึ่งศิลปินนะคะที่น้องแอมชื่นชอบมากๆเลยนะคะแล้วก็ดีใจ ขึ้นไปอีกค่ะเพราะว่าได้มีโอกาสนะคะอยู่ร่วม ชายคาเดียวกันค่ะอยู่ร่วมค่ายเดียวกันกับพี่ตรีชัยนรงค์ค่ะคือค่ายแกรมมี่โกลด์นะคะตอนนี้ก็บอกว่าถึงแล้วค่ะอาจารย์ค่ะตอนนี้เนาะก็นะคะส่งผลงานเพลงสุดท้ายนะคะส่ง ส่งน้องแอมนะคะผลงาน